เคยสงสัยไหมคะว่าบางทีทำไมเรานอนพักก็แล้ว ไปนวดไปสปาก็แล้ว หรือไปเที่ยวก็แล้ว เรายังไม่หายเหนื่อย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราพักไม่ถูกจุดค่ะ วันนี้เมย์จะชวนทุกคนมาพูดถึง seven types of rest หรือว่าการพัก 7 แบบนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันค่ะ พอดีเมย์ได้ไปเจอ article อันนึงนะคะ เกี่ยวกับการพัก 7 แบบ เขียนโดยดร.ซอนดราที่เขาพูดถึงเอาไว้ในหนังสือ Sacred Rest ค่ะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยต้องมีการพักทั้งหมด 7 แบบนะคะ ร่างกายและจิตใจถึงจะได้พักจริงๆค่ะ จริงๆการที่ร่างกายเราเนี่ยรู้สึก burn out มันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดีมากของร่างกายนะว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ เราใช้ทั้งกายและใจมาเหนื่อยเกินไปแล้วขอพักบ้างเถอะ แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ฟังร่างกาย ฝืนทำงานทำนู่นทำนี่ต่อไปเนี่ย เราก็จะพังได้นะคะ จากที่เมย์เคยเรียนพวกศาสตร์ทางเลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอายุรเวทอินเดียหรือแพทย์แผนไทยจีนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีความเชื่อเสมอว่าการป่วยทางกายเนี่ยมันเริ่มมาจากการป่วยทางใจหรือว่าความเหนื่อยทางใจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเริ่มมีอาการนอนแล้วก็ไม่รู้สึก fresh นอนแล้วตื่นขึ้นมาก็ยังเหนื่อย การที่บางทีเรามี brain fog หรือว่าคิดอะไรไม่ออก ตอนนอนก็หยุดพักไม่ได้ อาจจะเป็นสัญญาณจากร่างกายนะคะว่าคุณควรพักผ่อนได้แล้วค่ะ การพักไม่ใช่ luxury นะคะ แต่ว่าการพักเป็น necessity ซึ่งหมายความว่าการพักมันไม่ใช่ของหรูหราที่คนไม่มีงานทำถึงจะทำได้ แต่การพักเป็นอะไรที่ทุกคนต้องจัดสรรเวลา เพราะเหมือนกับเครื่องยนต์นะ ถ้าเราไม่พักบ้างเนี่ย เครื่องมันก็จะพังเอาค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาลองเล่าถึงการพัก 7 แบบที่ดร.ซอนดราได้บอกเนาะ แล้วก็ระหว่างที่ทุกคนฟังเนี่ยก็อาจจะ checklist ในหัวดูซิว่า เอ๊ะ ร่างกายและจิตใจเราต้องการพักแบบไหนอยู่บ้างนะ การพักแบบแรกนะคะก็คือ physical rest physical ก็คือการพักผ่อนทางร่างกาย บางทีการที่เราออกกำลังกายหนักเกินไปเนี่ยก็คือเป็นการใช้ร่างกายเราหนักนะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาณว่าร่างกายเราต้องการ physical rest ก็คือว่าตื่นมาก็รู้สึกปวดเมื่อยไปหมด หรือว่าเราไม่สามารถ go through the day หรือว่าใช้ชีวิตระหว่างวันได้เลย ถ้าเราไม่มีกาแฟหรือคาเฟอีน นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณจากร่างกายเราว่าเราต้องการ physical rest แล้วนะ แล้ว physical rest เนี่ยก็คือทำได้ 2 วิธีด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือ passive physical rest อันนี้ก็ตรงตัวเลย passive ก็คือการนอนหรือว่าการ nap นั่นเองนะคะ นอนก็ต้องดูด้วยว่าเวลาเรานอนตอนกลางคืนมีคุณภาพไหม ดูง่ายๆเลยก็คือเวลาเราหัวถึงหมอนเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะหลับ ตอนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยสดชื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดคำตอบคือไม่และไม่นะคะ ก็ต้องไปทดลองดูว่าอะไรจะทำให้เรานอนดีขึ้น ก็เดี๋ยวอีกหน่อยเมย์ใกล้ๆนี้เนาะจะมีทำแคมเปญเกี่ยวกับ Good Sleep ด้วยค่ะสำหรับส่วนตัวเมย์สิ่งที่มันช่วยมากๆเลยก็คือการเข้านอนให้พยายามแบบตรงเวลาทุกคืน มี ritual หรือว่ามีนิสัยที่ปฏิบัติก่อนนอนทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้ว่าเราใกล้จะถึงเวลานอนแล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นรูทีนทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะพยายามเข้านอนให้เป็นเวลานะคะ เมย์เนี่ยเลิกใช้โทรศัพท์วันดีๆเนี่ยก็คือจะเลิกใช้หลัง3ทุ่มเลย iPhone มันตั้งล็อกได้ให้ใช้โทรศัพท์แบบโซเชียลมีเดียอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย คือเมย์จะล็อกไว้ตอน3ทุ่มไปชาร์จอีกห้องนึงเลยชาร์จแบตคือไม่แตะมือถือแล้วนะคะ แล้วก็จะหรี่ไฟ จุดเทียน เปิด diffuser หรืออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเอาหนังสือมาอ่าน ถ้าใครเคยติดตามทาง Instagram เนอะเมย์ก็จะชอบทำท่า leg up the wall ก็คือเนี่ยเอาเท้าพาดกำแพง มันเหมือนจะเป็นสัญญาณให้ร่างกายแล้วว่าโอเค เดี๋ยวเราพร้อมจะ rest แล้วก็นอนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สามารถแบบทำพวกนี้ได้เนี่ยอาจจะลองทำแบบ journaling อ่านหนังสืออะไรก่อนก็ได้ค่ะ เปิดเพลงที่มันแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่าดูหนังก่อนนอน โดยเฉพาะหนังที่มันตื่นเต้น เมย์เนี่ยเป็นคนที่อินกับหนังง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูหนังที่มัน intense เนี่ยนอนไม่หลับฝันเยอะ คือนอนไม่มีคุณภาพแน่นอน อันนั้นก็เป็นส่วนของ passive rest เนาะ อันที่ 2 ก็คือ active rest ก็คืออะไรที่ไม่ใช่การนอน แต่ก็ไม่ใช่การออกกำลังกายหนักเช่นกันนะคะ active rest ก็อาจจะเป็นการยืดเหยียดทำพวกแบบ stretching exercise เดี๋ยวนี้เปิดตาม YouTube ก็ได้นะคะ หรือว่าการฝึกชี่กง การไปเดินแบบ passive walk อะไม่ใช่เดินเร็วนะ ก็คือแค่เดินให้ร่างกายเราได้ขยับ บางทีการที่ร่างกายเราได้ขยับแทนที่จะอยู่แบบ static เฉยๆเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้เช่นกันค่ะ มันไม่มีวิธีถูกหรือผิดเนาะ เราต้องไปลองปฏิบัติดูว่าร่างกายเราชอบตอบรับกับแบบไหนค่ะ การพักแบบที่ 2 ก็คือ mental rest หรือว่าการพักหัวสมองนั่นเอง อันเนี้ยเมย์ต้องการมากๆค่ะ เพราะว่าชัดเจนเลยก็คือก่อนนอนก็คือไอเดียมาเยอะมากๆ แล้วก็ตื่นปุ๊บก็คือหัวสมองแล่นเลยอะแม้กระทั่งตื่นมาแบบเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนตี 4อะทุกคนบางทีถ้าเกิดหัวเมย์แบบ mental แบบไม่พักเนี่ยก็คือมันจะมีความคิดทันทีอะก็คือรู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องเหนื่อยมากแน่นอนนะคะ วิธีทำ mental rest ที่แบบ effective ต่อเมย์มากๆนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิ เดี๋ยวนี้มันมีแอปนั่งสมาธิต่างๆ มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไว้ให้เป็นไอเดียเนาะหรือว่าใครคิดว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันยากเกินไปก็คือทำเป็น guided meditation ได้ ในช่อง Miss Happy Diet เมย์ก็คือมีลงไว้มากมายนะคะ อันที่ 2 ก็คือการทำ breathing exercise ก็คือการฝึกเล่นกับลมหายใจเราเนี่ยแหละค่ะ ก็มีแอปต่างๆ มากมายเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ การที่เรามาทำ meditation mindfulness หรือว่า breath work เนี่ยมันจะเป็นการ train ให้สมองเราเนี่ยหยุดคิดชั่วคราว สมองเราต้องการความว่างบ้างทุกคน คิดดูนะถ้าเกิดสมองเรารกอยู่ตลอดเวลา แค่คิดก็คือเหนื่อยแล้วอะใครที่ยังไม่อินกับเรื่องการทำ meditation หรือ breath work นะคะ จะเขียน journal ก็ได้ มันเรียกว่า brain dump ก็คือเมย์จะมีหนังสือเล่มหนึ่งไว้ข้างๆเตียง ไว้ตรงโต๊ะกาแฟ ตรงห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่สมมติเวลามันมีไอเดียเยอะมากๆ การที่เขียนออกมา มันก็เหมือนการ transfer สิ่งที่อยู่ในหัวเราออกไปบนหนังสือ ก็เป็นอีกเทคนิคที่ช่วยมากๆนะคะ อีกอย่างก็คือในคอมพิวเตอร์เมย์จะมีการเซตใช้แอปชื่อ Magical Rest เดี๋ยวแบบขึ้นไว้ให้ตรงนี้เนาะ มันจะบังคับให้เราต้องแบบพักงานพักสายตาทุก1ชั่วโมง ให้เราแบบไปเดินกินน้ำหรืออะไรก็ได้ ก็คือเป็นการแบบพักสมองเราสักพักหนึ่งค่ะ อันที่ 3 นะคะ emotional rest อันเนี้ยคนไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่ emotional rest ก็คือการพักทางด้านอารมณ์ค่ะ สังเกตได้เลยว่าเราต้องการการพักด้านอารมณ์ตอนไหนบ้าง ก็คือเมื่อที่เราแบบเริ่มมี self doubt สงสัยในตัวเอง เริ่มเป็น anxiety กลัวนู่นกลัวนี่ หรือว่าเป็น depression คิดวน loop อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราจัดการกับ emotion หรือว่าความรู้สึกเราไม่ค่อยเก่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันต้องเป็น skill ที่ฝึกค่ะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่เมย์เสียดายมากว่าเขาอ่ะน่าจะสอนในโรงเรียน มันเป็น skill ที่แบบทำไมฉันไม่เรียนสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราต้องฝึกการรับรู้ความรู้สึกเราให้ได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง มันมีคำพูดที่บอกว่าถ้าเราสามารถบอกได้ว่าเรารู้สึกยังไงเนี่ยเราก็จะเป็นนายของความรู้สึก แต่ถ้าเกิดเราบอกไม่ได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง เราก็จะเป็นทาสหรือว่าเราก็จะโดนความรู้สึกเราควบคุมนั่นเอง เช่น สมมติว่าตอนนี้รู้สึกเหนื่อยก็บอกกับตัวเองว่าตอนนี้เหนื่อยแล้วนะ แล้วเราก็จะมี action ต่อไปได้เนอะว่าเหนื่อยต้องทำอะไร ตอนนี้รู้สึกโกรธแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกเสียใจ ตอนนี้รู้สึกอิจฉา คือเราต้อง name the emotion ให้ได้ค่ะ และอันที่ 2 ก็คือก็ต้องมี boundaries ให้เป็น การที่เราแบบ deal กับ emotion ไม่ได้ แล้วเราก็โดนคน take advantage บ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยได้เนอะเพราะฉะนั้นการ set boundaries เป็นอะไรที่จะช่วยเรื่อง emotional management ได้ดีมากๆ ซึ่งเมย์ก็เคยพูดถึง boundaries ไปแล้วในคลิปนี้นะคะ อันที่ 4 ก็คือ social rest การพักจากการพบปะคนในสังคมนั่นเองนะคะ คือสมัยเนี้ยมันมี activity อะไรให้ทำตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเรา outgoing มากเกินไปเนี่ยเราก็จะเหนื่อยได้นะคะ social rest เนี่ยส่วนตัวเมย์เชื่อว่าทำได้ 2 แบบเลย แบบแรกเนี่ยก็คือดิจิทัลก่อน การที่เราแบบติดต่อกับคนในโซเชียลมีเดียตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยได้เนาะ เพราะฉะนั้นการใช้ไม่ว่าจะเป็น Line WhatsApp อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดเราหยุดใช้โทรศัพท์แล้วก็ไม่ใช้แล้ว แต่ว่าพวกโซเชียลมีเดียแอปต่างๆเนี่ย Instagram Facebook TikTok เนี่ย จริงๆ มันไม่ใช่แค่แบบเราต้องเจอกันนะเราถึงจะดึงดูด energy ของอีกคนมา การที่เราแบบ follow เขาอยู่ หรือเรามีเขาอยู่ใน ecosystem มันก็อาจจะดึงดูดพลังงานเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงไหนที่เมย์รู้สึกรกและเหนื่อยมากๆเนี่ย เมย์จะชอบ go through following list ของเมย์ว่าเมย์ตอนเนี้ยเมย์ follow ใครอยู่ แล้วคนไหนที่แบบเมย์เข้าไปดูแล้วเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น หรือว่ามีความสุขหรือ spark joy เนี่ยก็จะ unfollow หรือว่า mute เขาไปเลยค่ะ จริงๆ social media เป็นอะไรที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอาเวลามาจัดสรรดูซิว่าเราแบบมี energy ของใครอยู่ใน ecosystem เราบ้างค่ะ อันที่ 2 ก็คือแบบ physical เนาะ การที่เราจะออกไปไหนเนี่ยต้องใช้ทั้งแรงต้องใช้ทั้งเวลา แล้วก็พลังงานต้องไปดึงดูดจากใครมาบ้างก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะ say yes ไปทุกงานเนี่ยลองมา reflect กับตัวเองซิว่าฉันอยากไป hang out กับคนคนนี้ไหมฉันอยากไปทำกิจกรรมนี้ไหม ถ้าไม่อยากทำอ่ะก็บอกว่า no บ้างก็ได้นะคะ หรือไม่เราก็อาจจะเสนอสิ่งที่เราอยากทำไปบ้างก็ได้ แล้วการที่ทำ social rest ก็คือไม่ใช่การ say no หรือว่าการแบบเลิกปฏิสัมพันธ์กับคนอย่างเดียวนะคะ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราต้องการ relationship ที่มีคุณภาพ ใน Blue Zone เนี่ยเขาบอกแล้วว่าการที่เราจะอายุยืนได้เราต้องมี relationship ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ social rest ก็คือการมาไตร่ตรองด้วยว่า relationship ที่เรามีอยู่กับคนที่เราแคร์เนี่ยมันดีไหม บางทีเราแคร์คนนี้แต่ไม่ได้ spend time กับเขาเลย ก็ถึงเวลาที่เราต้อง reflect แล้วว่าแทนที่เราจะคุยกับใครก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้แคร์หรือใช้เวลาส่องชีวิตใครที่เราไม่ได้แคร์เนี่ยเราควรจะเอาเวลาเนี้ยมาอยู่กับคนที่มีค่ากับเราไหม ไม่ว่าจะแทนที่แค่จะแบบส่ง message ไปอาจจะแบบโทรไปคุยไหมชวนมาเจอกันแบบ face to face ไหมอะไรอย่างเงี้ย social rest ก็คือเป็นเหมือนการจัดระเบียบชีวิตทางสังคมเรานั่นเองค่ะ อันที่ 5 นะคะก็คือ sensory rest ก็คือการพักประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ หลักๆเลยเมย์ว่าก็คือตาและหูนั่นแหละ ด้วยความที่เราเป็นชีวิตคนเมืองนะมีสิ่งกระตุ้นมากมายออกไปก็เจอป้ายโฆษณาเยอะแยะไถฟีดก็เจอคนแบบส่งข้อความอะไรเยอะแยะมากมาย ก็พักสายตาก่อนเริ่มจากสายตา เราสามารถเซตอะไรต่างๆ ตั้งค่าในโทรศัพท์เราได้เยอะมาก แต่เพิ่ง discover ว่า iPhone สามารถมี phone distance ได้ด้วยไม่ให้มันแบบจอมันใกล้ตาเราเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบ screen distance ก็ได้ แล้วก็ magical rest พักคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย พักจากบางแอปก็ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากสายตาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะพักได้อีกก็คือหู เดี๋ยวนี้คนชอบความ productive ใช่ไหม ไม่ให้หูเราเงียบเลยค่ะทุกคน บางครั้งเนี่ยเวลาเราอยู่ในรถเนี่ยไม่ฟังเพลงก็ต้องฟังพอดแคสต์กลัวตามเขาไม่ทัน แต่หยุดก่อนนะ สมองเราเนี่ยมันจะระเบิดแล้ว เราต้องอยู่เงียบๆบ้างค่ะ บางทีเนี่ยไม่ต้องฟังเพลงฟังพอดแคสต์ตลอดเวลาก็ได้ ลองให้ตัวเราแล้วก็หูเราเนี่ยคุ้นชินกับความเงียบบ้าง แล้วร่างกายเราจะขอบคุณเรามากๆ บางทีถ้าเกิดเราจะคิดไอเดียหรืออะไรใหม่ๆอ่ะมันต้องใช้ความเงียบ แล้วเขาบอกว่าคนที่มีไอเดีย หรือว่าคนที่ช่วยเราตัดสินใจในชีวิตได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ก็คือ yourself your inner gut อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรามีเสียงจากภายนอกตลอดเวลา เราก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างในตัวเอง เราก็จะไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไร เราก็จะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมให้ความเงียบบ้าง มาถึงปากรสชาติอะไรอย่างเงี้ย กินอาหารรสอ่อนๆบ้าง ให้ร่างกายให้ลิ้นรับรสเราได้พักนะคะ อันที่ 6 creative rest อันเนี้ยพอฟังชื่อว่า creative แล้วอะเราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้ทำงาน feel creative หรือเปล่า แต่ไม่เกี่ยวนะคะ creative ก็คือความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ในที่เนี้ยไม่ได้มีไว้เฉพาะกับศิลปินนะ ความคิดสร้างสรรค์อะเราต้องใช้ในทุกๆวันเลย ในการเลือกว่าเราต้องการอะไรในชีวิต ในการหา solution ต่างๆ เวลาเราเจอปัญหา แล้ววิธีที่เราจะมี creative rest ได้ก็คือเราต้องไปเพิ่ม inspiration นั่นเองค่ะ ลองอ่านหนังสือใหม่ๆ ลองไปเดินพิพิธภัณฑ์บ้าง มีmuseum มี exhibition อันที่ 7 นะคะ spiritual rest ก็คือการพักทางจิตวิญญาณ ใครกำลังรู้สึกว่าเบื่อชีวิต แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะตื่นมาเพื่ออะไร บางทีเนี่ยการที่เรามีความหมายของการใช้ชีวิต จุดหมายเป้าหมายว่าเราอยากใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร ก็อาจจะทำให้เรามี motivation ในการใช้ชีวิตบ้างนะคะ spiritual rest ก็คือการหยุดพักเพื่อจะมาลองไตร่ตรองดูซิว่าความหมายของชีวิตเราคืออะไร มันไม่ต้องยิ่งใหญ่นะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องเชื่อตามกระแสสังคมด้วย หลายครั้งที่คนเหนื่อยอะเมย์ว่าเพราะว่าเขาใช้ชีวิตตามกระแสที่สังคมบอก มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ อย่างตัวเมย์เองก็เคยมีคุยกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร เป้าหมายชีวิตของคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ใช่เป้าหมายเราก็ได้ เคยมาเถียงกันเรื่องแบบยอดขายหรือกำไรหรือเงินในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เป้าหมายเขาอาจจะไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้ต้องการ sacrifice เวลาในชีวิตไปทำเพื่อเราจะได้ wealth ที่มันใหญ่ขนาดนั้น ก็คือการที่เราต้องมา reflect ดูว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรค่ะ อย่างที่บอกเนอะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เขาต้องการมี belongings การที่เรามีความเชื่อที่มันเชื่อมโยงกับคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพวกพ้องมี belonging ได้ค่ะ ก็ลองคุยกับตัวเองดูเนอะว่าเรามีความเชื่อความศรัทธาหรือว่ามี value อะไรที่มันสำคัญต่อชีวิตเรานะคะ ถ้าคิดไม่ออกก็มา join Self Love Club ของเมย์ก็ได้ค่ะ community เนอะที่เมย์อยากชวนให้คนมาเห็นความสำคัญของการรักตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวปีหน้าจะพยายามทำให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะมี seven types of rest ฟังดูแล้วไม่ต้องตกใจว่ามันเยอะแยะขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดจากประสบการณ์เนาะจะแนะนำว่าค่อยๆเลือกลองเอาแบบเนี่ย7อย่างลองเขียนดูแล้วให้คะแนนตัวเองดู1เต็ม10เนี่ยเราต้อง work on อันไหนก่อน ก็ไป เลือก area ที่เราคิดว่ามันต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดก่อนค่ะ แล้วจะบอกว่ามันไม่มี one size fit all ก็คือว่าความชอบร่างกาย นิสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่คนนี้ทำมันอาจจะ work สำหรับเขาแต่จะไม่ work สำหรับเรา ซึ่งเราก็ไม่รู้วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมาลองกับตัวเอง เลือกดูว่าอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวเราค่ะ อีกทิปหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือให้ schedule your rest ก็คือจัดเข้าไปในตารางของเราเลย การพักผ่อนของเราสำคัญไม่แพ้การทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่พักอีกหน่อยเราก็จะทำงานไม่ไหวค่ะ แล้วก็ต้องมี boundaries กับเวลาพักของเรา ถ้าเราตั้งใจจะพักในเวลานี้แล้ว ใครมาชวนไปไหนก็อย่าไป ให้เกียรติตัวเองด้วยค่ะ ก็ในตารางเนาะ มันต้องมี self care เข้าไปในตารางการทำงานของชีวิตของเราเลย เพราะว่าเมย์เคยอ่านนะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่อะไรที่เราคิดว่ามันสำคัญเข้าไปในตาราง ก็แปลว่าเราคิดว่ามันไม่สำคัญ แล้วเราก็จะยอมให้คนอื่นมาแบบเอาเวลาเราไปทำนู่นทำนี่อะทุกคน เพราะฉะนั้นใส่เข้าไปในตาราง จะนั่งสมาธิ จะไปสปา จะไปนวด จะไปเดิน จะไป museum อะไรก็ใส่เข้าไปในตารางเราให้มันสำคัญไม่แพ้กับตารางงานของเรานะคะ อันสุดท้ายนะก็รู้ว่าเวลาทุกคนมีค่าค่ะ ลองหากิจกรรมที่มันจะทำให้เราได้พักหลาย ๆ แบบ เช่น ถ้าเกิดเราไปสวนลุมอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะได้ทั้ง sensory rest ได้ทั้ง physical rest ไปเดินนะไปเดินไม่ได้ไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การพักเนาะมันเป็นการบอกรักตัวเองที่ดีมากๆ มันเป็นการใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งสมัยเนี้ยเมย์ว่าการใจดีกับตัวเองเป็นสิ่งที่สังคมต้องการมาก ในขณะที่ทุกคนบอกให้เราพุ่งพุ่งพุ่งไปข้างหน้าค่ะ อย่าลืมหยุดถามตัวเองนะว่าเหนื่อยไหม และสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่จะได้ปรับเปลี่ยนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาพักเยอะๆ จะได้ไม่เหนื่อยหรือว่า burn out แล้วก็ไม่ได้ไม่สบายไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ถ้าเกิดอยากให้เมย์ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย